ริญพรอาตมาภาพ พระครูภาวนาธีรวรคุณ พระนิสิต ปริญญาเอก สาขา วิชา สาขาพระไตรปิฎกสาขาพุทธศาสตร์วิชาพระไตรปิฎกศึกษา วันนี้ได้มีโอกาสได้ รับพระราชทานทุนเล่าเรียนหลวง จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยทรง มีพระมหากรุณาธิคุณ ต่อพระสงฆ์องค์สามเณร ที่กำลังศึกษา และก็ส่วนนี้ถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่ มันจะต้องมีค่าใช้จ่ายค่า ศึกษาค่าเล่าเรียน ค่าเดินทางค่ายานพาหนะ ค่าเอกสารต่างๆซึ่งน้ำพระทัยของพระองค์ตรงนี้ก็ เป็นที่ซาบซึ้งเป็นที่ ดีอกดีใจของเหล่าภิกษุสามเณรและก็ซาบซึ้งใน พระเมตตาของพระองค์ท่านเป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นก็ ในส่วนอาตมาเองก็ ถือว่ามีความซาบซึ้งในพระทัยของพระองค์ที่ทรงมีพระเมตตา ได้ เห็นความสำคัญของการศึกษา ของพระสงฆ์สามเณรและก็ในส่วนของทุกๆรูปที่มารับทุนครั้งนี้ก็ขอเจริญพร